คุณสมศักดิ์ เทพสุทินนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ลงนามคำสั่งถึงสธ.ทั่วประเทศนะครับรับมือฝุ่น PM 2.5 นะครับหลังเริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนพร้อมเข้ม 5 มาตรการด้วยกันครับ นายสมศักดิ์ เทพสุทินนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่านะครับ ได้ประชุมร่วมกับนายแพทย์วีรวุฒิอิ่มสำราญนะครับรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขและแพทย์หญิงอัมพรนะครับเบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมอนามัยนะครับเพื่อหารือแนวทางการดูแลประชาชนในเรื่องฝุ่น PM 2.5 นะครับจึงได้ลงนามบันทึกข้อความถึงปลัดกระทรวงสาธารณสุขเรื่องมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศหรือฝุ่นละออง PM 2.5 นะครับรวมถึงเพื่อให้เป็นไปตามมติครม.นะครับและข้อสั่งการของทางนายก รวมทั้งนะฮะเพื่อเป็นการดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลนะครับจึงขอแจ้งมาตรการการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ดังนี้นะครับคือ1นะฮะให้ศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขกรณีหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับประจำปี 2568 เตรียมความพร้อมและดำเนินการตามคำสั่งกระทรวงสาธารณสุขที่ 2172/2567 นะครับลงวันที่ 24 ธันวาคม 2567 อย่างเคร่งครัด 2 นะครับเร่งประชาสัมพันธ์เชิงรุกและสร้างความรอบรู้เรื่องมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศฝุ่นละออง PM 2.5 นะครับให้กับประชาชนได้รับทราบโดยเฉพาะการดูแลสุขภาพและการป้องกันตนเองจากภาวะฝุ่น PM 2.5 รวมถึงนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการสื่อสารให้เข้าถึงมากยิ่งขึ้นนะครับ 3 นะครับให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศนะครับจัดทีมปฏิบัติการทางการแพทย์ลงพื้นที่ดูแลกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเปราะบางนะครับได้แก่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสถานดูแลผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงนะครับรวมถึงให้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านดูแลประชาชนในพื้นที่อีกด้วยข้อ 4 ครับขยายบริการด้านการแพทย์สาธารณสุขให้ครอบคลุมนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบสูงโดยเพิ่มบริการห้องปลอดฝุ่นและมุ้งสู้ฝุ่นรวมทั้งจัดตั้งคลินิก PM 2.5 การให้คำปรึกษาออนไลน์ในช่องทางต่างๆข้อสุดท้ายนะครับให้สนับสนุนอุปกรณ์เวชภัณฑ์ต่างๆเช่นหน้ากากอนามัยน้ำเกลือกระบอกฉีดยาสำหรับล้างจมูกจึงขอให้หน่วยงานนะครับทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขปฏิบัติต่อไปอีกด้วยนั่นเองครับ